ปาระบายสีอะไรอยู่ครับ
หนูกำลัง ไป สีฟ้าตะแกนอยู่
สีฟ้ากางเกงสีฟ้าภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
บู
บู บูภาษาอังกฤษว่า
บูแปลว่า
แปลว่าอะไร สีอะไร
แปลว่าสีฟ้า
สีฟ้า ไหนสีฟ้าชูขึ้นมาสิ
ที่สีฟ้านะคะเป็น
ครับ